แม่คือสิขึ้นมองสูงแค่พระนางมองกลาง
เออ
ขอมองห่างได้บ่ก็เป็นยังแม่จับแขนสิผ้าขึ้นสันดอก
<laughs> ว่าเป็นคนตาบอด <laughs> โอ้ยมันสูงเนาะมันเป็นวิววิวแม่เป็นคนที่พี่จินเป็นคนยานความสูงนะคะโอ้ยผู้นี้ก็อยู่ต่ำผู้นี้ก็อยู่สูง
ค่ะ ค่ะ
คืออยู่ไกลกันแท้ยับไปไกลเพิ่นได้บ่เนี่ย
ได้ค่ะแม่
ได้ครับแม่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆขอบคุณบีดขอบคุณบิ๊กบอสบิ๊กเอ้ยแต่ว่าบิ๊กบอส <laughs> ค่ะบอสบิ๊กบอสแพลวนะคะแล้วก็น้องเพลงขอบคุณหลายๆค่ะสั้นเดี๋ยวต้องซอยกันเด้อมือนี่เอานี่บอสหยังเสน่ห์
สวัสดีค่ะแม่ค่ะ ได้ค่ะแม่
บอลเหียนครับ
วัน
ขอบคุณอัน
เอาคำพ้อง
โอ้ยเพิ่นเอาเงินมาให้คือดีเทปลาป้าไปเอา
อ่าไปแม่
ครับ
บอกเอาได้อค่ะเพราะว่าขึ้นสูงราคาสั้น
อ่า
บ่แม่นขึ้นสูงลืมเนื้อบ่ระบอกพี่เจน
สั้นกับสั้นสู่ดอกแม่เฮ้า
ค่ะ
สั้นสู่
ต้องซอยกันเด้ออุ้ยเพิ่นเอาเงินมาให้ด้วยนี่
จ้า ไปแม่ไป
ไปเอาเนาะ
ต้องไปเอา
ขอบคุณค่ะ โอ้ยผู้ลูกเอ้ยมาหาเงินบ่ได้มาหาหน่อไม้
แม่ก็เบาดีแท้
โอ้ยเบาเล่นเด้อเบาเล่นเด้อเขียบกันเด้อ
เท่านั้นตัวแม่
อันมันหนาว
ค่ะ
เป็นสันๆห้องกันหนาวมือแรกคือเป็นสันๆหนาวกันอยู่บ่ล่ะ
เพิ่นน่ะเพิ่นเลือกเอาเงินน้ำผู้บ่าวผุนเด็กก่อนน่ะนะ
เหรอขอบคุณค่ะ
นี่ FC ก็ขอเพลง
ขอบคุณเด้อขอบคุณหลาย
รักสลายดอกไฟบานว่าสั่น
ๆได้ค่ะขอบคุณเด้อขอบคุณหลาย
นี่แหละคือศิลปินไอดอลในดวงใจของแพรวพราวแสงทอง
ๆขอบคุณเด้
แมวเผา
พี่
อ
ล้ำก่อนคุณ
พี่ถ้าผู้ใดไปเบิ่งข่อยนี่สิฮู้เลย
บ้า
ข่อยเลี้ยวย้อนก่อนเล่านี่ล่ะ
แมวเผาล้ำก่อนคุณแม่จะมาแผ่นไล่เพิ่นแล้ว
ครับ
ค่ะ
มา
ปาด
บอดจ้าแม่
ปาดคือได้แบ่งพัน
ป้าแพรวพราวขึ้นมา
แม่แม่
บ่ได้ได้แม่
ถุงใช้เงินมาแล้วแม่
แม่
บ่เต็มหนีบ่เมียได้แม่จ๋า
ฮะเอ้า
เว้ยจะมาทอน900จังได๋กูเว้ย
โอ้ยเนาะเบาดีๆนะอีหลีติ
ขอบคุณค่ะพี่
ปาดสิมาทอน 900จังใด
นี่ได้อยู่ตัวล่ะ เขาก็ได้คือกันตัวล่ะนี่เอ้า
ติขอบคุณหลายๆเด้อคุณด้วย
อุ้ย จะหลายถุงเอาแนวดีๆมาให้แม่กูใส่แน่สัว
ขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณค่ะเอ้าตกลงล่ำเฮาเอาเงินซะก่อนหรือสิล่ำก่อนหรือจังใด
เอาเงินสักวันแม่
โอเค
เอาเงินซะก่อนนะเอ้าทั้งพุ่นก็แจกน้องเพลงซะเกินเด้อทั้งนี้ก็แจกทั้งนี้กันก็ได้
แม่ แม่เราเอาเงินไปนั่งล่วงน้ำไปเลยได้แม่เราสี
ครับ
แมน
เนี่ย
ค่ะแมนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวล็อตแรกให้เอาเงินสักวันให้แล้วให้ทัว
ครับ
ครับ
แล้วจ้างให้แม่เราล่ำสู่ฟังเพราะว่าแม่เราสิเพิ่งเอาเงินเพิ่งล่ำเราสิหลง
ครับ
ได้เลยค่ะป๋าป๋านำเหรียญมาไม่เป็นไรค่ะป๋า
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณเด้อ
ว้ายอย่าดูถูกเด้อ
ขอบคุณ
40 บาทผู้เด้อเหรียญกระได
ขอบพระคุณทุกยอดวิวยอดการติดตาม การตอบรับผลงานเพลง ผู้มาโนร่มตมใจครับผมกับแม่ Jintara Poonlarp พร้อมน้ำเพลงพิมรดาโตเกียวมิวสิกที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้เป็นซิงเกิลคู่กันครับพี่น้อง
ค่ะ ขอบคุณนะ
เร็วๆนี้กับซิมี่ซิงเกิลคู่กันอีกคือเก่าเป็นผลงานเพลงซาซาซึ้งๆนะครับผมรอติดตามก่อนปีใหม่นี้
ครับ
ได้ยินแน่นอนครับผม featuring ระหว่างคุณแม่ Jintara Poonlarp และน้องเพลงพิมรดาโตเกียวมิวสิกหรือแสงทองฟินแลนด์ครับ
จ้ะ